สวัสดียามเช้าครับ บ้านไร่ครูปราณีครับ อากาศสดชื่นแห้งครับ ใบไม้สีเขียวกำลังแตกใบออกใหม่ งามแห้งครับ หดน้ำ สามมือหดน้ำครับ ปลูกป่า ปลูกสีดานำครับ วันนี้ลงเชื้อเห็ดไว้กับทุกต้นเลยครับ ยางนาปลูก ต้นพะยูง มีต้นสัก กล้วยน้ำว้า ต้นกุ้ง ทางเขา เกาะนี้เป็นเกาะเห็ดระโงกเหลืองนะครับ ดูแลเป็นพิเศษเลยครับ ใส่ฝุ่นนี่ <coughs> สองเทื่อแล้ว ปลูกกล้วยเป็นพี่เลี้ยงต้นยางนาครับ แม่บ้านก็ห่อบักซีดาครับ ฝรั่งกิมจู ครับ ต้นงามแห้ง อุดมสมบูรณ์ต้นใหญ่เร็วครับ นี่ฝนที่สองครับ บ่แม่น ฝนแรก ฝนแรกก็ให้มาหอดอยู่ เพิ่นพอปีต้นยางนา สูงสิเม็ดกว่าแล้วครับนี่ อย่างงามเลย